สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆวันพีซกันเช่นเคยครับ ในวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของข้อมูลของดาบอาเมโนะ ฮาบาคิริ ดาบอีกเล่ม ที่เคยเป็นของโอเด้ง แล้วได้ส่งมอบต่อ ให้กับโมโมโนะสุเกะ ในอดีต ดาบอาเมโนะ ฮาบาคิริ ถูกตีขึ้นโดยเทนงูยามะ ฮิเทสึ ช่างตีดาบแห่งวาโนะคุนิ ต่อมาโคสึกิโอเด้งได้เป็นผู้นำดาบอาเมโนะ ฮาบาคิริ มาใช้เพื่อปกป้องวาโนะคุนิ จากศัตรู และเป็นดาบอีกเล่ม ที่โอเด้งพามันไปประจนภัยกับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ จนสามารถพิชิตลาฟเทลกับกลุ่มโรเจอร์ได้สำเร็จ ดาบที่สามารถผ่าได้แม้ท้องนภา ดาบอาเมโนะ ฮาบาคิริ จัดอยู่ในระดับ 21 ดาบชั้นยอด เช่นเดียวกับดาบเอ็นมะ ดาบดำชูซุย ดาบวาโดอิจิมอนจิ และดาบนิไดคิเทสึ ในปัจจุบันเพิ่งเปิดเผยข้อมูลออกมาเพียง 5 เล่มนี้เท่านั้น ที่จัดอยู่ในระดับของ 21 ดาบชั้นยอด ยังมีดาบอีกจำนวน 16 เล่ม ที่ยังไม่เปิดเผยชื่อและข้อมูลที่จัดว่าอยู่ในระดับ 21 ดาบชั้นยอด แต่ก็ไม่รู้ว่าดาบเหล่านั้นจะยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานทั้ง 16 เล่มไหมนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออธิบายว่าดาบเล่มไหนกำเนิดจากช่างตีดาบคนไหนกันบ้าง ซึ่งมี 2 คนหลักๆ และหนึ่งในนั้นเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับโซโลมาตั้งแต่สมัยที่โซโลยังเป็นเด็กอีกด้วย เอ็นมะ ดาบที่สามารถเฉือนลงลึกได้ถึงก้นบึ้งขุมนรก ดาบที่โอเด้งใช้ควบคู่กับอาเมโนะ ฮาบาคิริ แล้วสามารถสร้างแผลเป็นขนาดใหญ่ให้กับไคโดได้เมื่อ 20 ปีก่อน กับดาบวาโดอิจิมอนจิ ที่โซโลได้รับมอบมาจากอาจารย์โคชิโร่ ดาบอันแสนสำคัญที่เคยเป็นของคุอินะ เพื่อนสมัยเด็กของโซโล ดาบทั้งสองเล่มนี้ ถูกตีขึ้นโดยยอดนักตีดาบที่มีนามว่าชิโมสึกิ โคซาบุโร่ เขาเป็นคนที่หนีออกจากประเทศวาโนะคุนิอย่างผิดกฎหมายเมื่อ 55 ปีก่อน แล้วหนีไปตั้งรกรากอยู่ที่เกาะในทะเลอีสต์บลู ซึ่งโคซาบุโร่คนนี้เป็นคนตั้งหมู่บ้านชิโมสึกิที่เกาะแห่งหนึ่งในอีสต์บลู ก็คือเอาชื่อตระกูลของตัวเองมาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านนั่นเองครับ และหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่โซโลเคยอาศัยอยู่ในสมัยเด็กอีกด้วย ยอดนักตีดาบคนนี้ คือคนเดียวกันกับที่โซโลเคยบอกเอาไว้ว่า มีตาแก่ในหมู่บ้านสอนให้พูดคำว่าซึนาชตอนฝึกวิชาดาบ ตาแก่คนนั้น ก็คือโคซาบุโร่คนนี้นี่แหละ ความสัมพันธ์ของโซโลกับชิโมสึกิโคซาบุโร่ ยังมีอะไรที่เหมือนๆกับโชคชะตาอยู่อีกครับ คนที่ตีดาบวาโดอิจิมอนจิ ก็คือโคซาบุโร่ และเขา ได้ส่งมอบมันต่อให้ลูกอย่างโคชิโร่ ที่เป็นอาจารย์ของโซโลตอนเด็ก และโคชิโร่ ได้มอบดาบเล่มนี้ ให้กับลูกสาวอย่างคุอินะ แต่คุอินะเกิดอุบัติเหตุตกบันไดแล้วเสียชีวิตไป ทำให้โซโลได้ขออนุญาตโคชิโร่ว่าขอพาวาโดอิจิมอนจิ ที่เป็นเหมือนของดูต่างหน้าของคุอินะ เพื่อนำดาบเล่มนี้ไปสร้างชื่อเสียงให้กระชอน ดังไกลถึงแดนสวรรค์ และขึ้นเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ ในปัจจุบัน ที่ประเทศวาโนะคุนิ บ้านเกิดของชิโมสึกิ โคซาบุโร่ ผู้สร้างดาบเอ็นมะ และดาบวาโดอิจิมอนจิ และเป็นคุณปู่ของคุอินะ โซโลได้ใช้ดาบวาโดอิจิมอนจิ ร่วมกับเอ็นมะ และซังไดคิเทสึ เพื่อจะกอบกู้วาโนะคุนิ จากการปกครองอันห่วยแตก เห็นแก่ได้ และบ้าพลังอำนาจของไคโด ถ้าโคซาบุโร่ได้รู้ว่าเด็กหัวเขียวๆ ตัวเล็กๆ ที่เขาเคยสอนให้พูดคำว่าซึนัช ในวันนั้นกำลังใช้ดาบที่เขาตีขึ้น เพื่อกอบกู้ประเทศบ้านเกิดของเขา อย่างวาโนะคุนิอยู่ โคซาบุโร่เอง ก็คงจะเป็นปลื้มไม่น้อย คิดว่าอย่างนั้นกันไหมครับ ก็ผมเคยทำคลิปข้อมูลประวัติของชิโมสึกิ โคซาบุโร่เอาไว้แล้ว ก็ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง ก็กดไปฟังกันก่อนได้เลยครับ ส่วนอาเมโนะ ฮาบาคิริ ดาบที่รอวันที่โคสึกิ โมโมโนะสุเกะ โต และกล้าพอที่จะนำมันไปใช้ และซังไดคิเทสึ ดาบที่โซโล ได้มาจากอิปปนมัตสึ เจ้าของร้านขายดาบในโลกทาว และโซโลก็ยังถือครองอยู่ในปัจจุบัน ดาบทั้งสองเล่มนี้ถูกตีขึ้นโดยเทงูยามะ ฮิเทสึ ช่างตีดาบ ที่เป็นคนดูแลและส่งมอบเอ็นมะให้กับโซโล ตามคำขอของโคสึกิ ฮิโยริ ที่ขอให้โซโลยอมแลกดาบดำชูซุย กับเอ็นมะ และลุงฮิเทสึคนนี้เป็นเจ้าของดาบนิไดคิเทสึ ดาบเลื่องชื่อที่จัดอยู่ในระดับ 21 ดาบชั้นยอดที่ลูฟี่เคยไปจิกดาบของลุงเขามาแบบไม่ได้รับอนุญาต แถมเอานิไดคิเทสึไปใช้ถือไว้ขณะต่อสู้ แต่ลูฟี่ก็ใช้หมัดยางยืดต่อยเหมือนเดิมอยู่ดี แถมโยนปอกดาบทิ้งอีกต่างหาก ทำให้โดนโซโลบ่นยับเลยครับ โดยคนที่ตีดาบนิไดคิเทสึ มีชื่อว่าโคเทสึ เป็นบรรพบุรุษของเทงูยามะฮิเทสึนั่นเองครับ ถือว่าเป็นตระกูลที่ให้กำเนิดช่างตีดาบของวาโนะคุนิเลยก็ว่าได้ครับ ดาบอาเมโนะฮาบาคิริยังคงไม่ได้ถูกนำมาใช้ เพราะโมโมโนะสุเกะเจ้าของดาบคนปัจจุบันมีอายุเพียง 8 ขวบเท่านั้น โดยปกติเด็ก 8 ขวบก็คงไม่มาถือดาบจริง ไล่ฟันศัตรูกันหรอกครับ แต่ผมขอยกเว้นไว้คนหนึ่ง นั่นก็คือโคสึกิโอเด้ง พ่อของโมโมโนะสุเกะ เราย้อนกลับไปพูดถึงวีรกรรมของโอเด้ง ในวัยเด็กกันสักหน่อยครับ จะเทียบกันที่อายุ 8 ขวบเท่ากันกับโมโมะเลยนะครับ แม้โอเด้งจะมีพลังเหลือล้นเกินเด็กตั้งแต่เกิดแล้วก็ตาม โดยโอเด้งในวัย 8 ขวบ ดื่มเหล้าจนตัวเองเมา แล้วไปก่อเรื่องวิวาทกับนักพนัน จนเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต และพอ 10 ขวบ เราก็ได้เห็นภาพของโอเด้งที่ถือดาบเอ็นมะกับดาบอาเมโนะฮาบาคิริไปหาเรื่องกับยากูซ่า แถมไปเผาบ่อนของเขาอีกด้วย เรียกได้ว่าความแกร่งของโอเด้งตั้งแต่ 8 ขวบ เก่งเหนือเด็กธรรมดาทั่วไปเป็นอย่างมาก ทำให้ยิ่งพอเป็นผู้ใหญ่ โอเด้งก็ยิ่งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีก ทำให้โมโมะ ที่โดนไคโดจับบีบคอที่ปราสาทคุริ เมื่อ 20 ปีก่อน ก่อนที่โมโมะกับพวกคิเนมอนจะข้ามเวลามายังปัจจุบัน ไคโดในตอนนั้นได้พูดจาดูถูกโมโมะเอาไว้ประมาณว่า นี่หรอ ลูกชายของโอเด้ง เป็นแค่เด็กอมมือ อ่อนแออะไรอย่างนี้ และได้ปล่อยให้โมโมะถูกไฟเผาไปพร้อมกับปราสาท แต่โมโมะ รอดชีวิตมาได้ และได้ข้ามเวลามายังปัจจุบัน ด้วยพลังของโทกิ ผู้เป็นแม่ ทำให้โมโมะในวัย 8 ขวบ เหมือนกับติดอยู่ในอดีต เพราะน้องสาวอย่างฮิโยริ ที่ไม่ได้ข้ามเวลามาด้วย ก็อายุ 26 ปีไปแล้ว โซโลถึงกับถามโมโมะว่าจะติดอยู่ในอดีตไปถึงเมื่อไหร่กันโมโมะ ซึ่งคำถามนี้ โมโมะเองก็คงจะตอบโซโลไม่ได้เหมือนกัน เพราะโมโมะ ก็ใช้ชีวิตมาตามธรรมชาติของมนุษย์ แต่เพราะโชคชะตาอันเลวร้ายทำให้โมโมโนะสุเกะคุง ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เขา สูญเสียพ่อกับแม่ไป ก่อนวัยอันควร จากน้ำมือของไคโดและโอโรจิ แถมต้องแยกกันอยู่กับน้องสาวในคนละช่วงเวลาที่ห่างกันถึง 20 ปีอีกด้วย ก็เป็นอะไรที่สาหัสสากรรจ์มากสำหรับสิ่งที่เด็ก 8 ขวบและ 6 ขวบอย่างโมโมะ กับฮิโยริ ต้องประสบพบเจอในวัยเพียงเท่านี้ สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ คือความคิดเห็นของผมนะครับ เพื่อนๆลองฟังกันดูว่า มันจะพอเป็นไปได้ไหม นั่นก็คือ วิธีที่จะช่วยให้โมโมโนะสุเกะ ตามมาอยู่ในปัจจุบันทางด้านร่างกาย ที่เขาควรจะมีอายุ 28 ปี ไม่ใช่ในร่างเด็ก 8 ขวบ วิธีนั้นก็คือ การใช้พลังความสามารถจากผลปีศาจสายพารามิเซีย ของจูเวรี่บอนนี่ ซึ่งยังไม่ทราบชื่อของผลปีศาจ ที่มีความสามารถ ในการเพิ่มและลดอายุได้ แต่ยังไม่รู้ว่าการเพิ่มหรือลดอายุของคนอื่นทำได้ถาวรหรือแค่ชั่วคราว แต่ถ้าตัวผู้ใช้พลังผลปีศาจยังไม่หมดสติหรือตายไป ผลของพลังก็น่าจะยังคงอยู่นะครับ วิธีการก็คือให้บอนนี่มาแตะตัวโมโมโนะสุเกะแล้วเพิ่มอายุให้ 20 ปีจากอายุ 8 ขวบ ก็จะกลายเป็น 28 ปี เท่านี้เราก็จะได้ว่าที่โชกุนของวาโนะคุนิ ในร่างผู้ใหญ่มาแล้วครับ เพราะพลังของบอนนี่ ไม่ได้ส่งผลต่อความทรงจำของคนที่โดนใช้พลังนี้ใส่ ยังคงมีความทรงจำเท่าที่จำได้เหมือนเดิม เพราะทหารเรือที่โดนบอนนี่ใช้พลังใส่ทำให้เป็นเด็กทารกตอนที่อยู่หมู่เกาะชาบอนดี้เมื่อ2 ปีก่อน ก็ยังจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ความทรงจำนั้นไม่ได้หายไปไหน ถ้าโมโมะสามารถมีอายุ 28 ปี ตามที่ผมพูดอธิบายมาได้จริงๆ และมีร่างกายที่แกร่งจนสามารถรับดาบอาเมโนะฮาบาคิริมาครอบครองและใช้ได้เมื่อไหร่ ก็คงจะเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้กับไคโดอย่างแน่นอนครับ ซึ่งแน่นอนว่าโมโมะในวัยผู้ใหญ่ก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นจากเด็ก 8 ขวบแน่ๆ แต่จะแกร่งระดับไหนนั้นคงต้องรอดูกัน โมโมะในวัย 28 ปี คงจะหยิบดาบอาเมโนะฮาบาคิริ ดาบของพ่ออย่างโอเด้ง เพื่อมาใช้จัดการไคโด คนที่ทำให้ครอบครัวของโมโมะต้องพบเจอกับเรื่องเลวร้าย และโมโมโนะสุเกะคงจะร่วมมือกับกลุ่มหมวกฟาง เพื่อนำพาวาโนะคุนิกลับมาสงบสุขอีกครั้งได้อย่างแน่นอน แต่ว่าบอนนี่ที่วุ่นๆอยู่กับที่แมรี่จัว คงไม่น่าจะได้เดินทางมาที่วาโนะคุนิ เพราะไม่รู้ว่าเธอจะมาด้วยเหตุผลอะไร แถมปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่เราก็ยังไม่ทราบ แต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูแล้วมาโผล่ที่วาโนะคุนิ แล้วบอนนี่สามารถขึ้นมาที่เกาะโอนิงาชิมะที่ลอยอยู่บนฟ้าได้ ซึ่งผมว่าผมก็พูดเพ้อไป ก็แวะมาแตะตัวโมโมโนะสุเกะ แล้วเพิ่มอายุให้ว่าที่โชกุนในอนาคตด้วย จะดีมาก
ถ้าใครถูกใจวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ ที่ชื่นชอบวันพีซได้รับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ